โอเคครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยกับ เอ็ม ไอ อี ที วี ด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็มีเกมเถื่อนเช่นเคยมาฝากครับผม โอเค ไอ้นี่มัน <laughs> ดู รูป จี เอ็ม แม่งอย่างหล่อเลยครับ โอ้โห หล่อเวอร์เลยครับ โอเคครับ น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่แหละนะ จี เอ็ม ไม่เท่ชิบหาย <laughs> เออ แจ่มครับ เปิดออกมานี่ มันส่วนมากเราจะเห็นพวก จี เอ็ม พวกเป็นรูปตีนหมาใช่ไหมครับ แต่อันนี้ดู ดูรูปเขาครับ เป็นอะไรที่แจ่มเบอร์จริงๆ ผมเปิดเข้ามานี่ผมขำเลยอะโอเค ไม่ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเข้าไปดูข้างในเลย
Pick up the pace and turn up the
โอเคครับ ข้างในก็ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ผมก็เข้าไปดูแล้วแหละข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค ผมจะเริ่มใหม่ มีนักฆ่านะครับ เซิร์ฟนี้นี่ท่านเกิดมานี่ท่านโหดเลย ไม่ต้องแบบไปหาของ ปิงนี่บอกเลยว่าไม่มีเลยครับ ก็มีเล็กน้อยครับ ก็ ก็เซิร์ฟเถื่อนนะ ปกตินะผมว่าปิง เรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างเอ่ย มีนี่เพชรที่ทุกคนบอก เออ มีสิบสอง ดูอาวุธ ดูอาวุธเขาก่อน แหม อาวุธให้ครับ นี่ใส่เลย เมื่อสวรรค์ โอเค ทำไมมันอุ้งปุ้งอย่างเงี้ย <laughs> เป็นอะไรที่แจ่มเบอร์ <laughs> ทำไมมันอ้อแอจังเลย โอ้ยใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ แจ่มอยู่ แจ่มเวอร์อยู่ โอเค เราไปดูข้างในกันมันมีอะไร มีเพชรขายหรือเปล่า ก็ standard ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เนี่ย สามารถขายได้ ซื้อได้ครับ เนี่ย เพียบ โอเคครับ ก็ไปดูหินเขียว หินเขียว หินเขียว ปีก น่าจะเป็นปีกสิบห้าแหละครับผม ปกติครับ หินเขียว ก็จะมีแลกอาวุธโหด ไปดูปีกกัน ปีกสิบห้าแหละผมว่า ปีกสิบห้าครับ เท่เท่
มัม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 
ก็จะเป็นทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โหแจ่มอยู่นะ โอเค ก็ พอเล่นอยู่ เพราะช่วงนี้เซิร์ฟก็หายากขึ้นทุกวันทุกวันนะจ๊ะ โอเค ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Better D J bring it back. Gotta D J, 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 D J.